สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ครูชื่อครูธีรินทร์ ดิษฐโชตินะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับ ของระดับมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ของพวกเราที่เป็นห้องสายศิลป์นั่นเองนะครับ โดยเรื่องที่ครูจะมาสอนในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องการลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องเซลล์มาบ้างแล้ว เซลล์และโครงสร้างต่างๆของเซลล์นะครับ ซึ่งครูก็มีคำถามให้นักเรียนทั้งหมด 2 คำถามด้วยกันในวันนี้นะครับ คำถามแรกก็จะถามว่านักเรียนคิดว่าเซลล์เนี่ยใช้ส่วนใดในการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์นะครับ แล้วก็คำถามที่2นะครับ ครูจะถามว่าเพราะเหตุใดเซลล์จึงต้องมีการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์นะครับอ่ะครูให้เวลาสักนิดหนึ่งนักเรียนลองตอบดูนะครับ ลองตอบในใจนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่นักเรียนคิดเอาไว้เนี่ยมันถูกหรือว่าผิดยังไงนะครับเนาะ โอเคนะครับ น่าจะได้แล้วล่ะนะครับคำถามแรกถามว่าเซลล์ใช้ส่วนใดในการลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์ก็แน่นอนมันก็ต้องเป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกสุดของเซลล์ใช่ไหมครับ ส่วนนั้นเราเรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์หรือ cell membrane นั่นเองนะครับ ส่วนอีกคำถามหนึ่งถามว่าเพราะเหตุใดเซลล์จึงต้องมีการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์นะครับคำตอบก็คืออะไรเอ่ยเนาะคำตอบก็คืออะไรนะครับ การลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์มันก็ทำไปเพื่อให้เซลล์เนี่ยมีความสมดุลนะครับ หรือเราอาจจะใช้คำว่าเพื่อรักษาดุลยภาพของเซลล์ก็ได้นะครับ และนี่ก็คือโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ซึ่งนักเรียนก็น่าจะได้เรียนกันมาอย่างค่อนข้างละเอียดแล้วนะครับ ก็จะโชว์ให้เห็นโครงสร้างเด่นๆ ก็คือมีส่วนที่เรียกว่าฟอสโฟลิปิดนะครับอ่ะถ้าใครมองไม่เห็นให้ดูตามที่ เมาส์ในนี้ชี้ไว้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ที่เป็นหัวกลมๆสีชมพู แล้วก็มีหางสีเหลืองๆตรงนี้ก็คือฟอสโฟลิปิด เป็นสารประกอบประเภทไขมันนั่นเองนะครับ หรือเป็นลิปิดนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่ง ที่ว่าเราเรียนกันมาแล้วในเรื่องของโครงสร้างเซลล์เนี่ยเราก็ต้องรู้อีกว่าเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยเขามีคุณสมบัติเป็นสิ่งที่เรียกว่าเยื่อเลือกผ่าน หรือว่า selective permeable membrane นะครับหรือหนังสือบางเล่มอาจจะใช้คำว่า semi permeable membrane ก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือคุณสมบัติสำคัญของเยื่อหุ้มเซลล์เลยว่าเขาเป็นเยื่อเลือกผ่าน ซึ่งคำว่าเยื่อเลือกผ่านเนี่ยหมายความว่าสารบางอย่างก็ยอมให้ผ่านได้ แต่สารบางอย่างเยื่อหุ้มเซลล์ก็ไม่ยอมให้ผ่านนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของคำว่าเยื่อเลือกผ่าน ทีนี้สารอะไรบ้างนะครับที่เซลล์จะนำเข้าและนำออกจากเซลล์นะครับ แน่นอนหลักๆก็คือว่าสารอาหารกับแก๊สออกซิเจนเนี่ยนะครับอันนี้ครูยกตัวอย่างในเซลล์สัตว์นะครับครูยกตัวอย่างในเซลล์สัตว์นักเรียนลองดูนะครับสารอาหารและแก๊สออกซิเจนเนี่ยเป็นสิ่งที่เซลล์ต้องการถูกไหมครับในการนำไปสร้างพลังงานนะครับแต่เมื่อมันผ่านกระบวนการสร้างพลังงานอะไรต่างๆภายในเซลล์แล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาด้วยก็คือของเสียนะครับหรือถ้ามองในแง่ของแก๊สที่เข้าไปเป็นออกซิเจนนะครับคนเราหายใจออกมาก็มีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เซลล์ไม่ต้องการไม่ว่าจะเป็นของเสียหรือว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเซลล์ก็จะไม่ต้องการก็ต้องมีการลำเลียงออกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าไอการลำเลียงเข้าเซลล์ไอการลำเลียงออกจากเซลล์เนี่ยมันก็คือต้องอาศัยการลำเลียงผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ทั้งนั้นนะครับ ทีนี้นะครับในบทเรียนของเราในวันนี้นะครับเด็กๆมาดูตรงนี้นะครับนักเรียนลองดูนะครับการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆด้วยกันนะครับประเภทแรกทางซ้ายมือคือการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะครับกับอีกประเภทหนึ่งทางขวามือคือการลำเลียงสารโดยการสร้างเวสิเคิลนั่นเองนะครับดูทางซ้ายก่อนเนาะทางซ้ายบอกว่าเป็นการลำเลียงผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะครับก็จะมีอยู่ 4 วิธีด้วยกันที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับมีการแพร่แบบธรรมดานะครับหรือ simple diffusion นะครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าการแพร่มาแล้วตั้งแต่ตอนเรียนม.ต้นนะครับตอนเรียนม.ต้นก็อาจจะได้เรียนคำว่าการแพร่มาบ้างแล้วอีกคำที่มาคู่กับการแพร่เลยคำว่า osmosis ตอนม.ต้นเราก็อาจจะได้เรียนมาบ้างแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูกันในรายละเอียดเชิงลึกมากขึ้นกว่าม.ต้นนิดหน่อยนะครับอาจจะมีคำว่าการแพร่แบบ facilitate ซึ่งคำนี้บางคนอาจจะเคยเรียนหรือบางคนอาจจะไม่คุ้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันในวันนี้นะครับแล้วก็อีกคำก็คือ active transport เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับส่วนทางขวามือนะครับทางขวามือของผังนี้ก็จะมีคำว่าการลำเลียงสารโดยการสร้าง vesicle นะครับ vesicle ก็ถ้าใครเรียนเรื่องโครงสร้างเซลล์มาแล้วเราอาจจะคุ้นๆว่า vesicle มันคือถุงคือถุงนะครับถุงที่อยู่ภายในเซลล์เนาะเอาไว้ทำอะไรเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับซึ่งไอการลำเลียงโดยสร้าง vesicle เนี่ยก็จะมี2แบบคือ endocytosis กับ exocytosis นะครับก็ถ้าใครแม่นๆคำศัพท์แม่นๆรากศัพท์เนี่ยพวกเราจะรู้ว่า endo แปลว่าด้านในนะครับในขณะที่ exo แปลว่าด้านนอกนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้ด้านในด้านนอกของการลำเลียงสารเนี่ยมันลำเลียงยังไงบ้างนะครับโอเคเนาะนี่คือภาพรวมทั้งหมดฉะนั้นเดี๋ยวครูจะขอเริ่มที่เรื่องการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ก่อนนะครับก็ถ้าตามแผนผังเมื่อกี้ก็เป็นซีกซ้ายมือใช่ไหมครับซีกซ้ายเนาะการลำเลียงสารผ่าน วิธีการแรกนะครับอันนี้มาทบทวนกันก่อนเนาะเรื่องการแพร่นะครับพวกเราน่าจะได้เรียนกันมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วนะครับการแพร่ดูจากภาพนี้เลยนักเรียนนะครับภาพแรกเนาะเขาหยดเหมือนกับสีย้อมอะไรบางอย่างลงไปเป็นสีแดงๆใช่ไหมตอนแรกภาพซ้ายสุดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยสีก็กองอยู่แค่ด้านบนพอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งสีย้อมพวกนี้ก็เริ่มกระจายไปทั่วๆนะครับยิ่งทิ้งไว้สักพักหนึ่งปรากฏว่าโอ้โหกระจายไปเต็มแก้วนี้เลยเต็มบริเวณที่มีน้ำอยู่เลยนะครับถ้าลองดูภาพที่เป็นแบบจำลองบ้างเป็นภาพกราฟิกดูด้านล่างเนาะเห็นไหมตอนแรกโมเลกุลเห็นไหมจุดแดงๆก็แทนโมเลกุลของสีนะครับจุดแดงๆนี้คือสีที่หยดลงไปนะครับพอสักพักหนึ่งมันเริ่มกระจายออกจากกันเนาะมันเริ่มเคลื่อนไปยังบริเวณที่เป็นน้ำนะครับซึ่งบริเวณที่เป็นน้ำเนี่ยครูถามว่าเป็นบริเวณที่มีโมเลกุลของสีอยู่ไหมครับ มีไหมมีไหมแน่นอนบริเวณที่เป็นน้ำตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่มีโมเลกุลของสีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าโมเลกุลของสีเนี่ยนะครับเขาก็จะเคลื่อนไปยังบริเวณที่ไม่มีโมเลกุลของสีอยู่นะครับนะพูดง่ายๆเขาก็จะเคลื่อนจากตรงที่มีสีอยู่เยอะๆไปบริเวณที่มีสีอยู่น้อยๆจนกระทั่งกระจายไปทั่วทุกบริเวณอย่างเท่าๆกันนะครับนี่ก็คือหลักของการแพร่หรือว่า diffusion ที่นักเรียนได้เรียนกันมาตั้งแต่ตอนม.ต้นนะครับ แต่คราวนี้ในระดับม.ปลายเนี่ยเราจะเพิ่มอย่างหนึ่งเข้าไปก็คือเราจะเพิ่มให้การแพร่เนี่ยมันเป็นการแพร่ผ่านเยื่อเลือกผ่านนะครับซึ่งเยื่อเลือกเราก็จะพูดไปถึงเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองนะครับอ่ะทุกคนลองดูภาพนี้นะครับแต่ละภาพเนาะมันจะมีเส้นประอยู่ตรงกลางของภาพนะครับเส้นประตรงกลางภาพเนี่ยเขาก็คือเยื่อเลือกผ่านหรือว่าคำศัพท์อีกคำหนึ่งก็คือ semi permeable membrane นะครับเมื่อกี้เราได้พูดถึงกันไปแล้วนะครับซึ่งตรงเนี้ยเขาก็ยกตัวอย่างว่าโอเคมันมีสารสีส้มๆเป็นเม็ดกลมๆส้มๆตรงนี้กับสีแดงสีม่วงๆตรงนี้นะครับนะซึ่งสองฝั่งเนี่ยฝั่งตอนแรกเลยนะซ้ายสุดเนี่ยฝั่งซ้ายมีเฉพาะสีส้มฝั่งขวามีสีม่วงอย่างเดียวนะครับแต่พอปล่อยให้มันเกิดการแพร่นะครับโดยแพร่ผ่านอะไรแพร่ผ่านเยื่อเลือกผ่านตัวนี้นะครับแพร่ผ่านเยื่อเลือกผ่านตัวนี้นะครับ ปล่อยไปปุ๊บก็ปรากฏว่าสารสีส้มฝั่งซ้ายเนี่ยก็แพร่ไปยังฝั่งขวาที่เขาไม่มีสีส้มอยู่เลยนะครับในขณะที่สีม่วงที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยก็ปล่อยไปสักพักหนึ่งเขาก็แพร่ไปฝั่งซ้ายที่เขาไม่เคยมีสีม่วงอยู่เลย ปล่อยให้เขาแพร่ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง2ฝั่งของเยื่อเลือกผ่านเนี่ยนะครับสีส้ม2ฝั่งก็เท่ากันสีม่วง2ฝั่งก็เท่ากันตรงนี้เราก็เรียกว่า equilibrium หรือจุดสมดุลของการแพร่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะเนี่ยก็คือการแพร่แบบธรรมดานะครับหรือ simple diffusion เนาะแสดงว่าหลักการคืออะไรเนาะสำหรับการแพร่แบบธรรมดาหลักการก็คือเป็นการเคลื่อนที่ของโมเลกุลสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นมากกว่าไปบริเวณที่มีความเข้มข้นน้อยกว่านั่นเองนะครับและกระบวนการตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้เองดังนั้นกระบวนการนี้ก็ไม่ต้องใช้พลังงานนั่นเองครับและนี่ก็คือความหมายของการแพร่แบบธรรมดาเนาะถ้าเปลี่ยนให้เป็นมุมมองในแง่ของเซลล์ก็เปลี่ยนเยื่อเลือกผ่านให้เป็นเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นการออสโมซิสนะครับเมื่อกี้การแพร่เราดูการแพร่ของตัวที่เป็นตัวถูกละลายใช่ไหมแต่ออสโมซิสเนี่ยมันคือการแพร่ของน้ำซึ่งในสารละลายเนี่ยน้ำก็จะมีบทบาทเป็นตัวทำละลายใช่ไหมครับทีนี้เราลองดูหลอดรูปตัว U ฝั่งซ้ายมือตอนแรกน้ำสองฝั่งเท่ากันเลยนะครับแต่สิ่งที่ไม่เท่ากันคือ ไอ้จุดดำๆที่อยู่ในหลอดตรงนี้ไม่เท่ากันใช่ไหมโดยฝั่งซ้ายเนี่ยครูสมมุติว่าจุดดำๆนี้คือน้ำตาลละกันครูสมมุติอย่างนี้นะครับสมมติฝั่งซ้ายมีน้ำตาลอยู่หน่อยหนึ่งฝั่งขวามีน้ำตาลเยอะมากนะครับทิ้งไว้แป๊บหนึ่งปรากฏว่าอ้าวทำไมน้ำฝั่งขวามันถึงสูงขึ้นไปแบบนั้นนะครับแต่สิ่งสำคัญของรูปนี้ก็คือว่าตรงกลางของหลอดรูปตัว U ด้านล่างเนี่ยตรงกลางด้านล่างเนี่ยนะครับมันจะมีเยื่อเลือกผ่านคั่นเอาไว้อยู่เนาะมันจะมีเยื่อเลือกผ่านคั่นเอาไว้อยู่เพราะฉะนั้นจะเห็นว่านะครับถ้าใครว่างๆลองกลับไปนับโมเลกุลน้ำตาลดูนะครับลองนับดูก็จะพบว่าน้ำตาลเนี่ยพอเวลาผ่านไปโมเลกุลน้ำตาลก็เท่าเดิมนะครับเพราะน้ำตาลเนี้ยไม่สามารถผ่านเยื่อเลือกผ่านได้นะครับแสดงว่าคนที่ผ่านเยื่อเลือกผ่านตรงนี้คือใครเอ่ย คนที่ผ่านเยื่อเลือกผ่านตรงนี้ก็คือน้ำนั่นเองนะครับคือน้ำเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยเขาเคลื่อนจากฝั่งที่มีน้ำตาลน้อยไปฝั่งที่มีน้ำตาลมากนะครับเนาะกระบวนการตรงนี้เราเรียกว่าการออสโมซิสนะครับฉะนั้นการออสโมซิสก็หมายถึงการแพร่ของน้ำผ่านเยื่อเลือกผ่านซึ่งก็ไม่ต้องใช้พลังงานเช่นเดียวกันนะครับเกิดขึ้นได้เองเลยนะครับโดยหลักการก็คือว่าน้ำเนี่ยเขาจะเคลื่อนจากฝั่งที่ ถ้ามองในมุมของน้ำตาลใช่ไหมเขาก็จะเคลื่อนจากฝั่งที่มีความเข้มข้นน้อยๆไปฝั่งที่มีความเข้มข้นที่มากกว่านั่นเองนะครับนะ ฝั่งที่มีความเข้มข้นน้อยๆไปฝั่งที่มีความเข้มข้นที่มากกว่านะครับหรือนะครับเราอาจจะมองว่ามันคือการเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีน้ำมากไปบริเวณที่มีน้ำน้อยก็ได้นั่นเองนะครับบริเวณที่มีน้ำมากไปบริเวณที่มีน้ำน้อยนั่นเองนะครับนี่ก็คือหลักการของการ ออสโมซิสนะครับ มาดูกันต่อนะครับถ้าออสโมซิสเนี่ยถ้ามองในแง่ของว่าโอเคเมื่อกี้เราดูในหลอดรูปตัว U นะครับคราวนี้เราลองมาดูในมุมว่าโอเคมันเกิดขึ้นกับเซลล์บ้างนะครับมันเกิดขึ้นกับเซลล์เนาะเด็กๆก็จะเห็นว่าภาพบนคือเซลล์สัตว์นะครับภาพล่างคือเซลล์พืชเนาะทีนี้เซลล์ทั้งสองเซลล์เนี้ยเขาอยู่ในสารละลายที่แตกต่างกันนะครับเราจะเห็นมีคำว่า hypotonic อยู่ด้านบนเห็นไหม hypotonic isotonic แล้วก็ hypertonic นะครับ hypo แปลว่าต่ำกว่านะครับรากศัพท์ hypo แปลว่าต่ำกว่า iso แปลว่าเท่ากัน hyper แปลว่ามากกว่านะครับอันนี้คือรากศัพท์ของ3คำนี้ทีนี้เห็นไหมเขาลงท้ายด้วยคำว่า solution แสดงว่าเขากำลังพูดถึงความเข้มข้นของสารละลายที่มันอยู่รอบๆเซลล์นะครับโดยในกรณีแรก hypotonic solution ก็จะหมายถึงเซลล์ที่อยู่ในสารละลายที่มีความเข้มข้นน้อยกว่าในเซลล์นะครับความเข้มข้นน้อยกว่าแปลว่าน้ำข้างนอกเป็นยังไงเอ่ยแปลว่าน้ำข้างนอกมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับ hypotonic น้ำข้างนอกก็จะเกิดการออสโมซิสเข้าสู่เซลล์เซลล์ก็จะเต่งขึ้นมานะครับเซลล์ก็จะเต่งนะครับดูภาพเซลล์พืชก็ได้เนาะเซลล์สัตว์ก็เต่งแต่เซลล์สัตว์เนี่ยมันสามารถแตกได้เลยนะครับถ้าสมมติเซลล์มันเต่งมากเกินไปมีน้ำเข้ามามากเกินไปแต่เซลล์พืชแตกไม่ได้เพราะเซลล์พืชมีผนังเซลล์นั่นเองหรือว่า cell wall นั่นเองนะครับ isotonic ก็หมายความว่าน้ำเท่ากันในเซลล์กับนอกเซลล์น้ำก็ออสโมซิสเข้าออกเข้าออกได้ อย่างอัตราเท่าๆกันเพราะฉะนั้นเซลล์ก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมเขาก็จะเขียนว่า normal นะครับในขณะที่ อันขวาสุดเป็น hypertonic นะครับอันเนี้ยก็จะหมายถึงว่าสารละลายนอกเซลล์เข้มข้นมากกว่าสารละลายในเซลล์นะครับเพราะฉะนั้นข้างนอกเซลล์เนี่ยแสดงว่าน้ำน้อยใช่ไหมในเซลล์น้ำมากดังนั้นในเซลล์น้ำก็จะออสโมซิสออกไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ hypertonic นะครับ ไม่ทันก็สามารถมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เขียนมาให้หมดแล้วเนาะนะครับ ถัดมานะครับถัดมาจะเป็นการแพร่อีกแบบหนึ่งนะครับเราเรียกว่าการแพร่แบบ facilitate หรือว่า facilitate diffusion นะครับ ก็ถ้าดูจากภาพนี้ซ้ายสุดนั่นก็คือ diffusion อันแรกที่เราเรียนกันไปนะครับหรือว่า simple diffusion นะครับแต่ facilitate diffusion เนี่ยถ้าเราดูจากภาพมันก็เหมือนกับการแพร่ปกติเลยเพราะว่ามันคือการแพร่จากความเข้มข้น มากมายังความเข้มข้นน้อยเนาะเป็นการแพร่ของตัวสารตัวถูกละลายต่างๆจากความเข้มข้นมากมายังความเข้มข้นที่น้อยกว่านะครับซึ่งแน่นอนถ้ามันเกิดอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ต้องใช้พลังงานถูกไหมเคลื่อนจากที่มีความเข้มข้นมากกว่าไปน้อยกว่าก็ไม่ต้องใช้พลังงานนะครับแต่ทำไมแล้วมันต่างกับแพร่แบบธรรมดายังไงนักเรียนจะเห็นว่ามันมีเหมือนกับก้อนบางอย่างมาช่วยในการทำให้เกิดการแพร่นะครับก้อนเหล่านี้เราเรียกว่าโปรตีนขนส่งนะครับหรือโปรตีนลำเลียงก็ได้นะครับซึ่งเราจะใช้การแพร่แบบ facilitate เนี่ยกับสารที่เขาไม่สามารถผ่านฟอสโฟลิปิดได้นะครับเนาะเขาก็จะต้องอาศัยไอ้เจ้า transport โปรตีนหรือว่าโปรตีนขนส่งเนี้ยเป็นตัวที่พาสารให้สามารถเข้าออกจากเซลล์ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งโปรตีนขนส่งก็จะมี 2 แบบนะครับนักเรียนจะมีแบบ channel นะครับคือภาพซ้ายมือเป็น channel channel แปลว่าช่องก็คือโปรตีนที่มีลักษณะเป็นช่องที่ยอมให้สารผ่านได้เลยนะครับกับอีกแบบหนึ่งคือ carrier protein คำนี้ภาษาไทยเรียกว่าโปรตีนตัวพานะครับโปรตีนตัวพาก็คือเหมือนกับว่าความต่างคือ channel เนี่ยสารมันจะผ่านเข้ามาได้เรื่อยๆ แต่ตัวพาหรือว่า carrier เนี่ยนะครับมันจะค่อยๆนำสารเข้าออกเข้าออกทีละตัว แล้วจังหวะที่นำเข้านำออกเนี่ย ก็สิ่งที่ต่างก็คือว่ารูปร่างของโปรตีนตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปทุกครั้งที่มีการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์นะครับ อันนี้คือแพร่แบบ facilitate ต่อมาอันนี้จะต่างกับชาวบ้านเลย ต่างกันตรงไหนนักเรียนลองสังเกตภาพนี้นะครับ เมื่อกี้เนี้ยก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าโอ้โห ต้องเป็นแบบเคลื่อนจากฝั่งที่มีไอเม็ดเม็ดพวกนี้เยอะมากไปฝั่งที่มีเม็ดเม็ดพวกนี้น้อยๆนะครับนะที่เป็นการแพร่หรือว่าแม้แต่การออสโมซิสอะไรต่างๆนะครับแต่ออสโมซิสเราดูที่น้ำเนาะแต่การแพร่เราจะดูที่ตัวถูกละลาย แต่คราวนี้กลายเป็นว่าสารเนี่ยมันเคลื่อนจากที่มีแค่ตัวเดียวออกไปฝั่งที่มีอยู่แล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะสวนทางกัน ซึ่งเราเรียกตรงนี้ว่า active transport นะครับฉะนั้น active transport ก็คือเคลื่อนจากบริเวณที่มีความเข้มข้นมากไปความเข้มข้นน้อยนั่นเองนะครับ ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้มันก็เหมือนกับว่ามันก็สวนทางกับวิธีการก่อนหน้านี้หมดเลยนะครับ มันก็สวนทางกับวิธีการก่อนหน้านี้นะครับ ฉะนั้น active transport เนี่ยจะต้องใช้พลังงานนะครับ จะต้องใช้พลังงานที่อยู่ในรูปของ ATP นะครับ ATP ก็คือสารพลังงานสูงที่อยู่ในเซลล์ของเราทุกคนนี่แหละนะครับ ในเซลล์พืชเซลล์สัตว์เซลล์ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็มีการใช้ ATP ทั้งนั้นนะครับนะนี่ก็คือการเกิด active transport เรามาเปรียบเทียบกันนะครับ ครูสมมุติว่าตรงกลางเนี่ยเป็นแถบความเข้มข้นเนาะสีเข้มๆก็คือความเข้มข้นสูง สีอ่อนๆก็คือความเข้มข้นของสารน้อยนะครับ ทีนี้ทิศของลูกศรสีน้ำเงินเนี่ยเป็นทิศของการแพร่แบบทั่วๆไปก็คือไม่ต้องใช้พลังงาน แต่ทิศของลูกศรสีแดงเห็นไหมจากความเข้มข้นต่ำไปความเข้มข้นของสารสูง แบบนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ย เราเรียกว่า active transport นะครับ เราเรียกว่า active transport นะครับนะ ซึ่ง active transport ต้องใช้พลังงานในรูปของ ATP ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพสรุปง่ายๆให้พวกเราดูนะครับ ความแตกต่างระหว่างคำว่าการแพร่กับคำว่า active transport นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะไปดูในเรื่องของการลำเลียงสารโดยอาศัยการสร้าง vesicle นะครับทบทวนมาแล้ว vesicle คืออะไรนะครับ vesicle ก็คือถุงนะครับ ถุงที่อยู่ในเซลล์ที่ล้อมรอบไปด้วยฟอสโฟลิปิดนะครับเพราะฉะนั้นรูปนี้ก็คือฟอสโฟลิปิดมาล้อมรอบกลายเป็นถุงนะครับเพราะนี่คือฟอสโฟลิปิด และตรงกลางก็มีช่องสำหรับบรรจุสารอะไรก็ตามที่ต้องมีการเคลื่อนย้ายขนส่งอยู่ภายในเซลล์นะครับนะนี่ก็คือ vesicle เพราะฉะนั้นพอมันเป็นฟอสโฟลิปิดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันก็สามารถไปเชื่อมรวมกับเยื่อหุ้มเซลล์ได้เลยถูกไหมครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถนำสารเข้าหรือว่านำสารออกโดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้เช่นกันนะครับ มาดูนะครับตัวการลำเลียงโดยใช้ vesicle เนี่ยนะครับมันก็จะมี 2 แบบนะครับ แบบแรกดูภาพซ้ายมือก่อนเนาะอันนี้เป็นทิศทางการลำเลียงออกเนาะก็คือเขาก็สร้าง vesicle ภายในเซลล์นะครับแล้วก็ลำเลียงออกไปข้างนอกเซลล์นะครับโดย vesicle เห็นไหมก็ไปเชื่อมรวมกับเยื่อหุ้มเซลล์นะครับแต่ขวามือก็จะเป็นว่าโอเคมีสารจากข้างนอกเข้ามาโดยที่มันค่อยๆสร้าง vesicle โดยใช้เยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยแหละเป็นตัวสร้าง vesicle แล้วก็นำเข้ามาภายในเซลล์นะครับการนำสารออกจากเซลล์นะครับเราเรียกว่า exocytosis เนาะการนำสารออกจากเซลล์โดยใช้ vesicle เรียกว่า exocytosis แต่ถ้านำสารเข้าเซลล์โดยอาศัย vesicle เนี่ยเราจะเรียกว่า endocytosis นะครับซึ่งจำไว้เลยนะครับว่าทั้ง 2 วิธีไม่ว่าจะ exo หรือ endo ล้วนแล้วแต่จะต้องใช้พลังงานในรูปของ ATP เสมอนะครับ เรามาดู exocytosis นะครับ เพราะฉะนั้น exocytosis เนี่ยมันคือการนำสารออกเนาะ แสดงว่าเนี่ยเห็นไหมครับว่าในเซลล์ก็จะมีการสร้าง vesicle ขึ้นมานะครับ นักเรียนลองดูนะ ก็จะมีการสร้าง vesicle ขึ้นมา จากนั้น vesicle ก็จะเคลื่อนไปหาเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ก็จะเคลื่อนไปหาเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ จากนั้นก็เชื่อมรวมกับเยื่อหุ้มเซลล์ พอเชื่อมรวมกันปุ๊บ สารที่อยู่ข้างในก็ถูกปล่อยออกไปนอกเซลล์เนาะ อันนี้เรียกว่า exocytosis นะครับ ตรงนี้ก็คือตัวอย่างเนาะว่า exocytosis เกิดในอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนบางชนิดนะครับ การหลั่งเอนไซม์สำหรับย่อยอาหาร หรือการหลั่งสารสื่อประสาทนั่นเองนะครับ ต่อมา endocytosis นะครับนักเรียน endocytosis เนี่ยแบ่งออกเป็น 3 วิธีด้วยกันนะครับฟังดีๆนะ endocytosis มี 3 วิธี เดี๋ยวครูจะพูดในสไลด์นี้ให้จบเลยแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ วิธีแรกก็คือ phagocytosis นะครับ phago นะครับเด็กๆจดเลยนะ phago แปลว่ากินนะครับ phago แปลว่ากินนะครับ ซึ่งการกินของเซลล์ก็คือการที่เซลล์เนี่ยลองดูจากภาพนะครับเขาจะมีการยื่นเยื่อหุ้มเซลล์ของเขาเนี่ยออกไปล้อมรอบอาหารนะครับเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็คือโมเลกุลของอาหารที่เป็นก้อนๆตรงนี้นะครับนะล้อมรอบเสร็จปุ๊บก็สร้างเข้ามาเป็นถุงนะครับถุงนั้นเราก็เรียกว่า vesicle นะครับหรืออาจจะเรียกว่า food vacuole ก็ได้เหมือนกันนะครับในกรณีของ phagocytosis นะครับต่อมา pinocytosis เนาะความต่างของ phago กับ pino ก็คือว่า1เนี่ย phago เห็นไหมครับว่าเขาจะยื่นเยื่อหุ้มเซลล์ไปล้อมรอบอาหารที่เป็นก้อนๆเลยนะครับแต่สังเกตว่า pino เนี่ยเขาจะเอาแค่สารเล็กๆ ซึ่งสารของ pinocytosis เนี่ยจะอยู่ในรูปของสารที่ละลายน้ำได้นะครับดังนั้นเด็กๆเขียนไว้เลย pino รากศัพท์ pino แปลว่าดื่มนะครับ pino แปลว่าดื่มเพราะฉะนั้นอันเนี้ยสารที่นำเข้ามาก็จะต้องมีสถานะเป็นของเหลว หรือพูดง่ายๆก็คือเขาจะต้องละลายน้ำนะครับ2ก็คือว่า pinocytosis เนี่ยเขาไม่ได้ยื่นเยื่อหุ้มเซลล์ออกไป แต่เขาจะใช้การเว้าเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับเขาจะใช้การเว้าเข้ามาด้านในแบบนี้ แล้วก็สร้างเป็น vesicle นะครับ สร้างเป็น vesicle นะครับ อันนี้คือ pinocytosis นะครับ อันสุดท้ายอันที่ 3 เป็นอันที่มีความเฉพาะเจาะจงมากนะครับอันที่มีความเฉพาะเจาะจงมากนะครับ เราเรียกว่า receptor mediated endocytosis นะครับ receptor mediated คำว่า receptor แปลว่าตัวรับนะครับ มันก็คือ endocytosis โดยต้องอาศัยตัวรับที่อยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองนะครับ เราจะเห็นคำว่า receptor ตรงนี้นะครับ แล้ว receptor เนี่ยมันจะมีความจำเพาะต่อสารมาก เพราะนั้นถ้านักเรียนลองดูภาพเนี่ยจะเห็นว่า receptor เนี่ยเขาก็จะจับได้แค่โมเลกุลที่เป็นสมมตินะว่า receptor นี้เป็นรูปสามเหลี่ยม โมเลกุลที่ receptor นี้จะจับได้ก็ต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ อันนี้เป็นการสมมุตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความเฉพาะมากๆในการที่จะรับสารเข้าสู่เซลล์เนาะ พอสารที่ดังกล่าวเนี่ยจับกับ receptor ปุ๊บ ก็จะมีการเว้าเยื่อหุ้มเซลล์เข้ามา ก็คือเว้าเข้ามาทั้ง receptor เลยนะครับ แล้วก็ค่อยนำเข้ามาในเซลล์โดยเข้ามาในรูปของ vesicle เช่นกันนะครับ นี่ก็คือ endocytosis ทั้ง 3 วิธีนะครับ ทีนี้มาดูตัว phagocytosis บอกแล้วเนาะ phago แปลว่ากินนะก็จะเป็นพูดถึงพวก cell eating นะครับ ก็เช่นการจับกินอาหารของอะมีบานะครับมันจะมีคำหนึ่งที่น่าสนใจคำว่า pseudopodium นะครับ pseudopodium ก็คือ ถ้าแปลเป็นไทย pseudo แปลว่าเทียมนะครับ podium แปลว่าเท้านะครับ ก็คือเท้าเทียมของอะมีบาซึ่งเขาก็มองว่ามันเป็นเท้าเทียมเพราะว่ามันใช้ในการเคลื่อนที่ด้วยเนาะไม่ใช่แค่จับอาหารกินอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ pseudopodium เนี่ยก็เข้าไปล้อมจับอาหารแล้วก็นำเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็คือ phagocytosis นะครับนอกจากในอะมีบาถามว่าในคนมีไหมกระบวนการแบบนี้มีนะครับในคนเราก็มีกระบวนการที่เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยนะครับในรูปนี้จะเขียนว่า macrophage อันนี้ก็คือเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งนะครับเม็ดเลือดขาวเราก็ไปจับพวก parasite ก็คือเป็นพวกตัวปรสิตต่างๆ ที่เข้ามาในร่างกายเรานะครับเนี่ยเห็นไหมว่าเขาก็ค่อยๆจับกินเหมือนกับเขมือบเข้าไปเลยนะครับนี่ก็เป็น phagocytosis ในร่างกายของคนเรานะครับมีอะไรอีกนะครับpinocytosis แปลว่า cell drinking นะครับแปลว่าการดื่มใช่ไหมแปลว่าเป็นการดื่มของเซลล์ เพราะฉะนั้นลักษณะคือมันจะมีการเว้าเข้ามาเด็กๆจะเห็นภาพตรงนี้นะครับ สีชมพูเนี้ยเราก็เห็นว่าสีม่วงนี่คือแนวของเยื่อหุ้มเซลล์ แล้วเขาก็จะมีการเว้าเข้ามาด้านในนะครับ แล้วก็เก็บเข้ามาเป็นถุงเนาะ ตรงนี้ก็คือการดูดซึมสารอาหารเข้าสู่หลอดเลือดฝอย ซึ่งก็เกิดขึ้นในคนเราเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ pinocytosis ต่อมานะครับ receptor mediated endocytosis นะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นการนำฮอร์โมนบางชนิดเข้าสู่เซลล์นะครับ ฮอร์โมนแต่ละตัวเนี่ยนะครับมันต้องเดินทางอยู่ในกระแสเลือดของเรานะครับ กว่ามันจะไปถึงอวัยวะที่มันจะต้องไปนะครับเนาะ ทุกตัวมันจะมีความจำเพาะ แล้วถามว่าความจำเพาะนั้นเกิดจากอะไรนะครับ ความจำเพาะนั้นก็เกิดจากว่าที่อวัยวะเป้าหมายของฮอร์โมนเนี่ยจะต้องมี receptor ที่จับได้เฉพาะฮอร์โมนตัวนั้นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างตรงนี้ครูก็สมมติว่าสีเขียวๆนี่คือโมเลกุลของฮอร์โมนนะครับ แล้วน้ำเงินน้ำเงินที่เป็นก้านๆตรงนี้ก็คือ receptor ที่อยู่บนผิวของเซลล์เป้าหมายนะครับ เห็นไหมว่ามันก็จะจับกันได้พอดี พอจับกันปุ๊บก็เว้าเข้ามา เอาเข้ามาทั้ง receptor แล้วก็สารที่จับอยู่บน receptor เข้ามาเป็น vesicle เลยนะครับ อันนี้ก็คือการนำฮอร์โมนบางชนิดเข้าสู่เซลล์นะครับ อีก receptor mediated อันนี้กำลังเป็นเรื่องที่ สถานการณ์ปัจจุบันมากๆเลยนักเรียนนะครับ การเข้าสู่เซลล์ของไวรัสนะครับ ทุกคนรู้จักไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ในช่วงปีนี้นะครับ ก็คือเจ้าโคโรนาไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคโควิด -19 ใช่ไหมเวลาที่ไวรัสจะเข้าสู่เซลล์เนี่ยนะครับนี่คือหน้าตาของไวรัสนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าเขามีเหมือนกับเป็นโปรตีนสีแดงๆอยู่รอบตัวเขานะครับ ซึ่งโปรตีนตัวเนี้ย บังเอิญว่ามันไปจับกับ receptor ที่อยู่ในเซลล์ในระบบทางเดินหายใจของเราได้พอดีนะครับเนาะบังเอิญว่า receptor ของเราเนี่ยให้ไวรัสเนี่ยจับได้พอดีนะครับเพราะฉะนั้นไวรัสเนี่ยมันจึงติดอยู่ในระบบทางเดินหายใจของมนุษย์เราได้นั่นเองนะครับแต่ถามว่าโคโรนาไวรัสถ้าสมมติเข้าทางผิวหนังเข้าได้ไหมก็อาจจะไม่ได้เพราะว่าถ้าผิวหนังไม่มี receptor ตัวนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับหรือว่าทำไมเราถึงไม่ติดไวรัสบางชนิดที่สัตว์ติดนะครับไวรัสบางชนิดที่สัตว์ติดก็ไม่ติดในคนเพราะว่าคนเราอาจจะไม่มี receptor ที่มันเป็นตัวที่จับได้พอดีกับไวรัสนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมก็คือพอไวรัสเข้ามาก็เข้ามาโดยวิธีการแบบ receptor mediate ก็มีการสร้าง เยื่อหุ้มเซลล์ของเราก็สร้าง vesicle ไปล้อมรอบเจ้าไวรัสตัวนี้นั่นเองนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นภาพจริงเนาะเราลองดูได้นะครับก็เป็นเมื่อกี้เป็นภาพจำลองให้ดูเนาะอันนี้ก็เป็นภาพจริงเห็นไหมว่าตรงรอยนี้ก็เป็นรอยที่เว้าเข้ามานะครับตรงที่เป็นปื้นดำๆตรงนี้ก็คือไวรัสจำนวนมากเลยกำลังแบบเข้ามาจับกับ receptor เสร็จแล้วเห็นไหมว่าเนี่ยมันก็มีการเว้าเข้ามาในเซลล์นะครับแล้วก็ล้อมรอบเป็น vesicle ขึ้นมากลายเป็นว่า vesicle เนี้ยบรรจุเต็มไปด้วยไวรัสนะครับแล้วก็เข้าสู่เซลล์ของเรานั่นเองนะครับ หมดนี่ก็คือการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์นะครับอย่าลืมนะครับว่าเรามี2วิธีด้วยกันคือลำเลียงแบบผ่านเยื่อหุ้มเซลล์และก็ลำเลียงแบบการสร้าง vesicle นะครับ นักเรียนลองดูผังนี้แล้วก็ลองสรุปความรู้ด้วยตนเองนะครับดูว่าแต่ละวิธีเนี่ยมีการใช้ต่างกันอย่างไรนะครับมีความหมายว่าอะไรบ้างในแต่ละวิธีนะครับ ก็หวังว่าบทเรียนวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ